ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ค่ายมวย 13 เหรียญรีสอร์ทนะครับ ก็จะมาดูการฟิตซ้อมของ ฟ้าวันใหม่ ช.ไทยเศรษฐ์นะครับ ที่จะเจอกับ น้ำพุ ช่างนุ่นศรีสะเกษในศึกมวยมันวันศุกร์ที่ 5 มีนาคมที่จะถึงนี้นะฮะที่ เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามการฟิตซ้อมของ ฟ้าวันใหม่ได้เลยนะฮะ
ต่อเลยโล 4 โลครึ่งครับ
เอาเป็นตัวเลย เอาเริ่มเลย เพิ่มไป เร็ว ไปเริ่มเพิ่มไป สองเพิ่ม ตีนไป ป้าไป ซ้ายต่อ ป้าไป ไป ปึ๊บสองไป ขวาทัดได้สวยไหม เร็วเร็วเร็ว ป้าไปป้าไปป้า ป้ามือ ไปต่อเรื่องเร็วไปปึ๊บปาดอกปึ๊บตีน ปึ๊บสอง ตีนไป
สวัสดีครับน้องชายแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมฟ้าวันใหม่ช.ไทยเศรษฐ์ครับผม
ครับให้ได้ข่าวว่าเรามีชกวันที่เท่าไหร่นะฮะ
วันที่ 5 มีนาคมครับ
เจอใครนะเจอใครครับ
เจอกับน้ำพุวันดีเกษตรครับผม
อ๋อ
ช่างนุ่นศรีสะเกษครับ
อ๋อแล้วเราชกในพิกัดเท่าไหร่ฮะที่
102 ปอนด์ครับ
102 ปอนด์มีปัญหาไหมฮะ102 ปอนด์เนี่ย
ตอนนี้เกินอยู่5 โลครับผมก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกครับ5 โล
ก็พอได้อยู่นะ
มาครับ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวต้อง ก็คงจะไม่น่ามีอะไรพี่เพราะปกติเขาก็ทำกัน5 โลแต่ผมเพิ่งทำครั้งแรกแค่นั้นเองครับ
แล้วเราเคยได้ศึกษาเกมการชกของผู้ชกไหม
เขาเป็นมวยฝีมือครับขยับเข้าหา
ก็เหมือนเราอะดีนะเราก็มีฝีมือจัดจ้านอยู่แล้วนี่
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
คิดว่าเราจะวางแผนอะไรการชกยังไง
ก็ ถ้าฝีมือสู้เขาไม่ได้ก็เดินจิ้มเดินทำครับผม
ดูเชิง
เอาร่างกายปะทะเลยว่างั้น
ครับผม
วันคราวนี้นี่เราต่อยออกตู้ ที่เป็นฟรีทีวีครั้งแรกคราวที่แล้วต่อยเพจนี่ครั้งแรก
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นครับ แต่ก็จะทำตัวให้สู้ให้เต็มที่ครับผม
ทำแบบ
ปกติครับ
ขึ้นชกก็ปกติปกตินะสบายๆเนาะ
ครับ
มีอยากขอบคุณอะไรใครไหมมาถึงวันเนี้ยจากที่เราแบบเหมือนก็ ผิดพลาดอะไรไปตอนนี้มาถึงตรงนี้
ครับก็อยากขอบคุณเสี่ยโบ๊ทครับผมที่ให้โอกาสผมครับแล้วก็
แฟนมวย
ลุงมิ่นแล้วก็แฟนมวยทุกคนครับผมก็ เป็นอยู่ในการดูแลของลุงมิ่นหน้าหลามครับผมก็ดูแลอย่างดีครับแล้วก็ขอบคุณเสี่ยครับที่ให้โอกาสผมครับผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทุกไฟท์ครับผม
ฝากอะไรถึงแฟนมวยบ้างเพราะว่าคนติดตามเราเยอะนะ
ก็ อยากให้เป็นกำลังใจให้ผมครับผมจะทำให้เต็มที่ครับแล้วไม่ผิดหวังครับชกไม่ผิดฟอร์มแน่นอนครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ